อ้ายหลอยเฮ็ดหยังที่รัก <laughs>
น่ะคือบ่ม่วนแท้
เอ้า <laughs> เอิ้นที่รักก็บ่ได้เนาะเออ
ได้อยู่
ได้อยู่
หนึ่งสิบ่ได้
<laughs> เอ้าคุณแม่ถามได้ล่ะอ้ายหลอยชอบผู้หญิงแบบใดสไตล์แบบใดเนอะเว้าให้ FC ฟังดู เว้าแรงๆเว้าในหูคอบ่ได้ยินว่าถูกด่าอีกเด้
สเปคข้อยติน่ะ
สเปกเจ้านั่นล่ะเจ้ามักแบบใดอ้ายหลอย <laughs>
มักผู้น้อยๆเออ
มักผู้น้อยๆที่ใดอีก
ดำๆแหล่ๆนี่ล่ะ
<laughs> ผู้น้อยๆดำๆแหล่
แหล่ๆเก่ง
ๆผู้น้อยๆคิงๆ
ๆเออ มักผมสีดำ
มักผมสีดำ จั่งใดอีกตาเป็นจั่งใดตา มักตา
ตาดำตาหวานนี่ล่ะ
ตาดำตาหวาน ปากเป็นจั่งใดปากอะ
ปากก็ มักปาก
ปากใหญ่ๆ
ปากใหญ่ๆนี่ล่ะ
เอาก็แสดงว่าเป็นกูจั่งซั้นถูกกูเบิดซุอย่างเลย
เอาถ้าบ่เป็นมึงเสียวเป็นเมียติ โอ้ย สิอยู่กับมึงเฮ็ดหยัง ถ้ามึงบ่เป็นสเปคกูเนี่ย
เพิ่นน่ะเอ้ยเนาะ
ต้องสเปคกูต้องนิสัยดีนี่ล่ะ
แต่ป๊าดยิ้มจิหลินิสัยดีอยู่เด้อคือบ่เคยญ้องจักเที่ย
เออ ยอมอยู่แต่ว่าบางเวลาปากหมาซื่อๆ
ปากหมาจั่งใดเขาจ่มเขาเอิ้นจ่มเขาเอิ้น
โอ้จมดีโพด
เทรนนิงตั่วหั้นน่ะเขาเอิ้นเทรนนิง
จมดีโพดก็บ่ได้เอิ้นจมเด้อ
เขาเอิ้นหยังซั้น
เอิ้นปากหมานี่ล่ะ
เขาเอิ้น training ให้คนไวขึ้น เฮ็ดงานดีขึ้นเข้าใจบ่
โอ้ยกูก็ training ดีหลายแล้วนะ โอ้
ก็ training ก็ดีปานนั้นตั่วเนาะ
ย
training ในการทำงาน training ในการป้องกันไวเนี่ย ดีแล้วตั่วมันจั่งบ่เป็นคนช้า ช้าหลายมันก็บ่ทันกินเข้าใจไหมคะ
เอาบ่สาเด้อ
บ่ช้า
มึงไทยกูช่วยมือเห็นกูสาจักเที่ยบ่ ฮะกูสาบ่ บ่ได้สาเด้อน่ะ
มึงเร็วซั้นบ่
เออเฮ็ดเร็วคือหยังน่ะ
พู้นน่ะ
บ่ได้เร็วติ
พู้นน่ะอยาก
ขนาดเฮ็ดผู้เดียวน่ะมึงนี่ล่ะมึงนี่เร็วกว่าก็เฮ็ดเร็วน่ะ
พู้น พู้นน่ะเบ้ยมื้อนี้มีการญ้องเมียโพดแท้คุณแม่เร็วบ่เฮ็ดงานน่ะ
เร็ว
เร็ว
เออปั่นเคียงปั่นเคียงนี่ล่ะ
เฮ็ดเก่งบ่ ปานเคียงเคียงหยัง
เออ เคียงเฮ็ดหยังกินนี่ล่ะ
เคียงจักรติ
สั่งเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดเร็วแท้
คุณแม่คือจั่งเคียงจักรติ อืมอ้ายหลอยเดะ
เอาคือกันยามลูกค้าหลายก็ต้องเฮ็ดเร็วคือกันน่ะ
ติ
เออ
ม่วนบ่เฮ็ดงานม่วนบ่
ม่วนอยู่แต่ว่าร้อนตอนนี้สิเข้าหน้าร้อนแล้วน่ะ
ร้อน สิเข้าหน้าร้อนแล้ว
จักหน่อยสิร้อนหลายเฮ็ดหยังตึงกุนหลายตึงร้อนโอ้ย บ่ไหวตึงใส่หน้าผากพร้อม
เอ๊ะ อืมหายใจบ่ออกติ
เออหายใจบ่ออก
อืม เอา มักจั่งใดเกาะผู้สาว มักจั่งใดเกาะ
ดำๆ เละๆ คือมึงนี่ล่ะ ปากใหญ่ๆ ตาหวานๆ ปากบ่ดีบ่ดี
เออ
คือมึง
คือกูเบิดซุอย่าง
100%
พู้นน่ะ มักแฮงติเนี่ย ติดีมักคักติ
มักแฮง
มักแฮง <laughs> เอ้ยเนาะ มีแฮงก็นอนหลับเด้อบัดนี้เด้อ
พู้นน่ะ
<laughs> ผัวฮักเนาะ
เออ ฮักอยู่
เพิ่นฮักแฮงบ่
กันนั่นแหละ
บ่ ส่ำนี้แหละ
ขนาดยอมก็เฮ็ดคือเก่า
พู้น
เป็นหยัง
<laughs>
ไป